ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามา เผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้ รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่ อาตมาภาพจะนำมา เผยแผ่ ก็คือ ตะปูตรึงจิตห้าอย่าง จิตของเราถ้า มีที่ตึงอยู่แล้วก็จะ ไม่เจริญก้าวหน้า หรือว่าการประพฤติปฏิบัติมีข้อสงสัย ก็จะไม่ก้าวหน้าในการ ปฏิบัติ คนที่มีตะปูตรึงจิตข้อแรกก็คือ สัทธริกังคติ สงสัยใน พระศาสดา ก็คือคนปัจจุบันนี้เขาก็สงสัยว่า พระพุทธเจ้ามีอยู่จริงหรือเปล่าบนโลกใบนี้ จะมีผู้สั่งสอนธรรม ให้ คนได้บรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่ง จะมีจริงหรือ สิ่งเหล่านี้ก็ เกิดขึ้นในใจ ของคนรุ่นใหม่ทั้งหลาย เมื่อมีข้อสงสัย แล้ว ก็เลย ไม่เชื่อถือในคำสอน ไม่เชื่อถือในการปฏิบัติ ในประการที่สอง ธัมเมกังคติ สงสัยในพระธรรม สงสัยว่า พระธรรมที่ พระศาสดาตรัสนั้น เมื่อประพฤติปฏิบัติแล้วจะดีจริงหรือไม่ ทำดีได้ดีหรือว่าทำชั่วได้ชั่วหรือไม่ ก็ไม่เชื่อถือคำสั่งสอน ใน ประการที่สาม สังเคกังคติ สงสัยในพระสงฆ์ พระสงฆ์ ก็มีอยู่ สองประเภทด้วยกันก็คือ อริยสงฆ์แล้วก็สมุติสงฆ์ ถ้าอริยสงฆ์ก็คือผู้ที่หมดกิเลสแล้ว สงฆ์โดยสมมติทั่วไปท่านก็ยังมีกิเลสอยู่แต่ว่า ท่านก็ประพฤติปฏิบัติเพื่อ เอาความพ้นทุกข์ แต่จะพ้นได้หรือไม่ได้ การประพฤติปฏิบัติท่านจะทำได้หรือไม่ได้ บางทีพอมีพระสงฆ์ทำเสียหาย ก็เลยสงสัยในคุณพระสงฆ์มีจริงหรือเปล่า ใน ประการที่สี่ สิกขายะกังคติ สงสัยในสิกขา ก็คือใน ในศีลในวินัย ว่าเมื่อ ประพฤติตามศีลแล้วประพฤติตามวินัยแล้ว จะรักษา ผู้ประพฤติปฏิบัติในศีล ให้มีความเย็นให้มีความเป็นปกติสุขได้หรือไม่ ในประการที่ห้า สัพพมาจารีสุ กุปิโตโหติ ก็คือ มีใจขัดเคือง ใน การประพฤติพรหมจรรย์ พอมีใจขัดเคืองในพรหมจรรย์แล้วว่าการประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์ อาจจะทำให้ พ้นทุกข์จริงหรือไม่ เมื่อมีความลังเลสงสัยอย่างนี้แล้ว ใจก็ไม่น้อมไปในการทำความเพียร ที่จะประพฤติปฏิบัตินั่นเอง ทั้งข้อข้อเนี่ยเป็นตะปูตรึงจิตของ ผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา อาตมาภาพนำมาเจริญพรญาติโยมได้รับรู้รับฟังเจริญพร